สวัสดีรอบดึกจากบ้าน CuestHouse ค่ะ ทักทายด้วย <laughs> มารวยนะคะมาเรียก ค่ะมาขึ้นมาทำอะไร วันนี้ลุงกับป้าติดภารกิจนะคะ เพิ่งได้กลับมา เร็วๆมีเด็กมาเรียก สวัสดีค่ะ อือหือ สวัสดีค่ะ เบลล่าปลาทู มีเสียงใครเพอ อืม สาวน้อยแอบอยู่ตรงนี้นะคะ คนสวยของเรานะคะ แทมมี่ แล้วก็เช่นเคยนะคะ แอบทันทีนะคะ วิ่งไปตุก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 ไปแอบนะคะ อืม แต้มบุญของเราค่ะ อ๋อ แม่โจลี่ ว่าไงคะโจลี่ รอป้าใช่ไหม เหนียวเหนียว เสียงใครเรียก อืม หนุ่มหล่อไปไหน โอ้อยู่นี่ สวัสดีค่ะ อ๋อ อยู่ข้างๆติ่มซำเลยนะคะ โอ้ยขณะที่ถ่ายสองคนนี้ก็ คลอเคลียนะคะ อืม โอ้ย ป้าจะลูบยังไงให้ได้ถึงสองคะ อืม <laughs> เบลล่านะคะ รักมนุษย์นะคะ ชอบความส่วนตัว ต้องการการดูแลและใช้เวลา ประมาณนึงนะคะ ไม่มากไม่น้อยค่ะ คนนี้ต้องการเยอะๆเลยค่ะ <laughs> มารวยนะคะ อืม อ้าวคนนี้ <laughs> ทุกตัวมาใกล้หันมาก็เอ้า เอ้า สวัสดีค่ะ โจลี่คนสวย อ้าว คุณพี่ไปไหนแล้ว อ้าว อยู่นี่ค่ะ สุดหล่อกำลังจะหันไปถ่ายย้ายที่มาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ให้จับหรือเปล่า อืม เมื่อวานยังให้จับกันเลย ขอเมาส์นะคะ กุชชี่นะคะ เมื่อวานนะคะ กว่าจะจับไปหาคุณหมอฉีดวัคซีนได้นะคะ ทุลักทุเลมากนะคะ ลุงกับป้ากว่าจะยอมลงตะกร้า พอไปถึงคลินิกเท่านั้นละค่ะ โอ้โห เรียบร้อยเป็นผ้าพับไว้นะคะ ให้พี่พยาบาลสาวๆ อุ้มทันทีเลยนะคะ เป็นแมวเรียบร้อยในบัดดลนะคะ มาออกนอกบ้านนะคะ หนุ่มน้อยของเรา อืม ติ่มซำ ทำตัวห่างเหินนะคะ เมื่อกี้นอนกันอยู่ใกล้ๆไปนู่นละ ดูสิคะ อืม ขา ดูสิ ออกเลยเอามาใกล้ๆด้วย ทำไมเนี่ย หมายความว่ายังไงคะ อุ้ยป้าซูมกล้อง เอ่อกำลังเล่นกับปุ่มซูมนะคะ ขอโทษที ไม่ โอ้ย โอ้ย คนนี้อยู่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ที่อยู่บนตักทั้งหมดคืออะไร ขออนุญาต คืออะไร เดี๋ยวนะคะ โอเค ค่อยๆซูมออกแป๊บนึงค่ะ อ๋อ ขอโทษนะคะ ฟังก์ชันนี้ป้าไม่เก่ง นี่ค่ะ มานั่งอยู่บนตักเพอ นี่ค่ะเบลล่า มาดึกนิดนึงนี่คือโอ้โห อ้าว ออกมาด้วยค่ะ แต้มบุญนะคะ อืม ป้ามาช้าเหรอคะ ขอโทษค่ะ คืออะไร แทมมี่นะคะ อยู่ตรงนี้ อืม ส่วนตัวอยู่ตรงนี้ แต่ก็มาอยู่ใกล้ๆนะคะ อืม ชี ชิลมาก ติ่มซำก็ทำตัวสวยเลือกได้อยู่ตรงนู้นนะคะ จากอยู่ใต้เก้าอี้ตรงนี้ไปนู่นละค่ะ ค่ะ โอ้ย มีคนเรียกคนหนึ่งค่ะ ภูผา เดี๋ยว คือภูผานะคะ กับ เอ่อ มารวยยังไม่ได้ทำหมันนะคะ ที่เคยเล่า ก็เลยจ้าเดี๋ยวนะ ปล่อยคนละรอบกันนะคะ เพราะแต่ว่าถ้าเวลามีพี่เลี้ยงมา หรือว่าเวลาป้าอยู่เนี้ยค่ะ ลุงกับป้ามาเล่นเขาก็อุ๊บ เออ ล็อกอยู่ ก็จะได้ออกมาพร้อมกันทุกคนนะคะ อืม สวัสดีค่ะ อืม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  อืมอืมอืมเอาเอาเอา เอา เอาอะไร มีหยอกเอิญนะคะ ใครหันก้นคะคนนั้น อ๋อ สงสัยป้าต้องให้รอบดึกแล้วล่ะค่ะ รอกันขนาดนี้ ขออนุญาตกุ๊บกิ๊บนิดนึงนะคะ โอ้โห คนนั้นคืออะไร คนนั้นคืออะไรคะ ขอส่องชี้หน่อย คืออะไร คืออะไร ติ่มซำค่ะ นอนสบายใจอยู่ตรงนู้นนะคะ โอเคค่ะ Good night จากเด็กๆบ้าน CuestHouse นะคะ ทุกตัวแอลสบายดีค่ะ แข็งแรง สบาย